โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราก็ได้เกม Minecraft และ มันก็ขึ้นมาทำไม Minecraft อี พี สองกับ ใครที่เราเจอหมู่บ้าน อี พี เดี๋ยวเราก็มา ตายใจไว้เดี๋ยว อี พี ตัวเนี้ย ที่กลายเป็นซอมบี้หมดเลย ของหายไปเกือบหมดแน่ แล้วก็ขึ้นมาว่าจะไปเก็บของอยู่
ของพี่ไอไม่เยอะ อยากเลี้ยงหมาจุงเลย หาเลี้ยงหมาดีกว่า
มา มา เรามาทำอะไรดีเราจะไปขุดแร่นะ
<laughs> เก็บของ
เราจะทำอุปกรณ์เหล็กแล้วก็ทุกอย่าง
เก็บของดีกว่า
ตอนนี้นะเราจะเราจะไม่ทำฟาร์มเพราะเรามีอาหารเยอะอยู่ใช่แต่
ฟาร์ม ทำฟาร์มก่อนไหม
อย่าพูดถ่ายคลิปโย
ถ่ายให้ไหม
ตอนนี้เราก็จะมา อะไรดี ไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลืออะไรแล้ว เอ็น พี ซี ยังอยู่ น้อยนิดมากเลย เราต้องเปลี่ยนเป็นซอมบี้ อืม มันมันหรือชาวนาเหรอ ไม่ทำไมมันหายหมดเลย โอเคไปขุดหาหาหมอนดีกว่า ตรงนั้นจะมีรู รูใหญ่ๆ ไปลงเหมืองตรงนั้นกัน วิ่งโลดมีอาหารเยอะแท้
เราวิ่งกันเหรออาหารโคตร
โอ้เจอเหล็กด้วย ก็เจอแร่ copper ด้วย
เข้าใจครับเออ
นะเจอเหล็กกี่ก้อนเนี่ย
เจอหมู่บ้านอีกแล้ว
เจอเหล็กสองก้อน
พวกไม่โชคดี เจอหมู่บ้านอีกแล้ว
โชคดีจังเลย เจอพี่ท็อปด้วย โชคดีจังเลย ใช่ไหมพี่พี่ซอฟตาย
อืมใช่ครับ รายการเราก็ไปขุดเหมืองด้านนี้มันเป็นเหมืองหรือเปล่าวะนี่มันมันมันไม่ใช่เหมืองแต่ ขวานขวานตาย ไม่มีอะไรวะเนี่ยไม่มีอะไรเลย เจอเหล็ก แค่หนึ่งก้อน เป็นไปได้ สอง
เจอหมู่บ้านเก่า โคตรไม่โชคดี
สาม สี่ ห้าก้อน หกก้อนอุ้ยโชคดีจังเลย เราจะไปแค่ว่าจบเกมนี้ก็เป็น The Hard ใครที่จะกันได้
เพื่อทำไหมครับร้อยวันเลย
ไม่ มาเราก็จะมาครองเหมืองตอนนี้เหมืองนี้อืมเหมืองใหญ่ใช้ได้ใช้ได้ ไม่มีไม้ อืม ต้นไม้เจ้าแกะข้าขอโทษข้าขอโทษนะเจ้าแกะ ข้าขอโทษเอื้อแกะตายเลย
เฮ้ย เรียกบีสอง เร็ว
สวัสดีบีสอง
เร็วดังแบบ สวัสดีบีสองบีสอง เร็วเรียกบีสอง
สวัสดีบีสอง
อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรอะ อะไร
นั่น ถ่ายอยู่เหรอ
อะไร
อายุ
อีปื
โรงเรียนไหน
ถ่ายอยู่นี่เออ ไปตัดไม้ไม้ไม้ก่อนนะโอเคไหมป่าตรงนู้นอีเดแมนไม่ใช่อีเดแมนมันรับนี่ โอเคนะโดนลงน้ำทำไม เราต้องการหาเกียรติสีชมพูให้ได้ เกียรติที่หายากที่สุดในโลกนี้
เสียงดัง
แต่ตัดไม้ก่อน
เข้าบ้าน
ไม้เหลือเยอะมากเลยเหลือเยอะมากเลยไม่มีเลย
สวัสดีอีเบอร์อีเบอร์หนึ่ง
เจอ
กูจะตัดให้ได้
ทำไมป่าอยู่ไกลยังเลยพ่อบอกตอบบอสเขาก่อยลงแล้วรอเหรอ
โอ้ โหไม่โชคดี
พอเราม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 าตัดบล็อกสีอะไรเนี่ย สัก หกอัน
ออกไป
ทุกคนกดกดไลค์ให้ พี่ไอซ์ด้วย คือสั้น
ต่อไปต่อไปต่อไปสักสิบหกอันเราก็จะเอาไปลงเหมืองต่อเพราะว่า ทำทอดนั่นเอง สิบหกอันนะกันไม้เยอะๆลงเหมืองนะ มันไม่พอ ก็สิบเจ็ดอันแล้วกัน
เจอไม่เหมือง เจอไม่เหล็ก
สิบเอ็ดสิบเจ็ดอันพอดีไป
แต่
ดื้อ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 เราไปขุดเมืองกันอยากเจอแกสีชมพูจังจังเลยนะจ๊ะพอมึงสีโยกโยก
ตัดไปนะ
เออ
เออ อือหือ เก่ง
โอมอนันตปัจจเยอปฏิเทเทนะอปัจจยาอปฏิเทเทคือเมืองใหญ่กันนะเมืองใหญ่เหมือนกันเมือง ตกไปตายไหมเนี่ย ค่อยๆลงไปดีกว่า เหมือนก็ใหญ่เหมือนกัน
ทำไม
แต่น้ำว่าใหญ่นะ เออเจ็บ เออแล้วไม่มีถังน้ำนะ
โอ้เจ็บ
แล้วก็จะมาทำแบบนี้ ลงไป ตายไหม เออเจ็บ โอ้ไม่ได้ว่าจะ เออต้องเตรียมถังน้ำไว้ด้วยถ้าลง
จะมีถังน้ำสอง
ปักทอดดิ เออดี
ฮะไม่เจออาเบกกิ้งแล้ว
เขาไม่เคยเจอนะ
ทั้งสองอันคือ
มึงเสก
ใหม่
อันเบกกิ้งสามไม่มีทางเป็นไปได้เสกชัวร์
ไม่ไม่สิ
เมื่อมาจากไหน
ต้นน่ะเจอฟอนเนอร์
มันมี unbreaking สามไม่ได้
มันมี
unbreaking สามมันหายากเลยตัด
พอตั้นโชคดีไง
บึ๊กกระหลุน มาดิ skeleton มาดิ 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 ขวานพัง
<laughs>
ไม่เป็นไรคาบดาบใหม่ได้ คาบดาบได้ไม่เป็นไรมีดาบแล้ว
ต่อไปตาตีบวก
ทางนั้น มีรีวิวมันมีตีบวก ไม่มีบล็อกจะมาอุดน้ำแล้วก็อุดน้ำแล้วก็ตรงนี้อุดน้ำเสร็จแล้วใช่ไหม น้ำเยอะมากเลย น้ำเยอะเกิน
ตัน
โอ้โหเหล็กอืมเหล็ก เราจะต้องอยู่ในเมืองสักสักพักคอยขึ้นไป
โอ้
เขาบอกว่าเจอลาพีชหันไปทิศเหนือสี่บล็อกขุดลงเจอกับแร่เพชรไม่ โน เราเข้าไปขุดล่างตรงนี้ อู้เจอหินใหม่ เหล็กเนี่ย
เสกทหาร
อะไรครับเนี่ยเสกอาหารอะไรครับเนี่ย
เพี้ยนกัน
พี่เบเสก
เด็กไหน
เบเสกพี่อยู่ยังว่าอะไรพี อึ้ง ไม่ทึ่งเลย ไม่เสียวด้วย ดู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  มาสี่บล็อกใช่ไหมยี่ขุดตรงนี้เลย โหพี่เจอเพชรพี่เจอเพชรพี่โอ้โหน้ำก่อน พี่เจอเพชรตัน
ยังไม่เจอ
เดี๋ยวดู ลง ไม่เจอ ลองอีกลองอีกนี่
ทำอะไรแบบนี้
เป็นไง
ทุกคนเราเจอเพชรแล้ว
เนี่ยเราเจอเพชรแล้ว เข้าใหม่ก็ได้
แค่บอกเย่เจอเพชร
กูดีใจอะไร เป็นไง คนมันเก่ง
ไม่ยังไม่เจอลาพีช ถ้าเจอนี่ไง
นายที่ขุดเพชรแก
อะไร
ที่ขุดเหล็กแก
เอ๊ะทำเตาเผาเผาเหล็ก คนนี้มีกี่อัน หินแข็งหินแข็งอันนี้มันเป็นหินแบบนี้ เป็นโอ้ มันได้สองก้อนนะ เนี่ยนะ กี่ก้อน
เอ้ย
ทันทันเกือบตายเนี่ย มาขุดรอบๆมีลาวาไหม
กินอะไรนะ
อยากกิน
มาม่า
มาม่า
ยาหนาไม่ให้ตะกิน
นั่นทำไมต้องให้เรากิน
หนูหิวข้าว
แค่สี่ตัวหนึ่ง
มันน่ะอดกินเลยถ้าขออยากให้น่ะ ยาหนาไม่ให้
นี่ เราเจอเพชรแล้วจุกผู้ชมท่านผู้ชมเราเจอเพชรแบบโคตรเร็วเลยเพิ่งสอง อี พี เจอเพชรแล้วโอ้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้พระเจ้าลาวาโอ้พระเจ้า
โอ้พระเจ้าจอร์จดิ ลืมไปมือ
ลาวาหายไปเยอะอยู่ เห็นไหมสเต็ปของเราจะเพชรง่าย
เย้
ไม่ได้สิไม่โหลงมาเจอแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ กูเกือบตกลาวา มีแค่เท่าไหร่หกก้อน yes ทำ pickaxe ได้ เย้ทำ pickaxe ดีกว่า
ดาบก็ได้
ไม่ต้องทำดาบ เราเจอเพชรตั้งแต่ ทำเหล็กไปก่อนละกันเพชรยังไม่สำคัญเท่าไหร่ตอนนี้ ตอนนี้นะเราทำตัว enchant ด้วย ตัว enchant ต้องเคสสองเพชรไว้ เราเจอลาพิษข้างบนอีก ขึ้นไป ทางไหนวะทางนี้
แต่ไม่ต้องทำ
สุดกระหลิน เหมืองก็ใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย
พี่ไอ้ต้องทำชุดเกาะเหล็กแล้วนะ
โอ้เจอทอง มึงสิ
ไม่ดู
มึงมีเหล็กเท่าไหร่
เหล็กยี่ ยี่สิบสอง
อีกยี่สิบสองไง
ยี่สิบสี่ไง
ยี่สิบสี่ยี่สิบสองมันก็ไม่พอมันต้องทำยี่สิบสี่
จริง
จะไปเห็น
พร้อมไหมอ่ะ แถวๆนี้จะมีอะไรอยู่
โอ้มาคราเวอร์ชันใหม่นี่มัน
ไม่ผ่านนะ
แมงมุมเนี่ย
ก็ลืมขุด ไปทางไหน
เออ
ไม่มี
คุณแลกกันนะครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะหาเพจเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด subscribe ด้วย แล้วก็จะไปขุดแร่กันแล้วก็หาเพชรเพิ่ม มันช่างสบายจริงๆนะเจอเพชรแล้ว
โอเคเจอเจอเลย
ทองแดง
ทองแดง โอ้ยทองเยอะแฮะ ทองทำอะไรได้ทองทำวงจรได้
แล้วก็อะไร
ทำรางรถไฟได้
แลกอะไรได้
แลก พิกลินได้
แต่ก็น่ากลัว
ต้องใส่อุปกรณ์ทองไปด้วยและเหล็กก็เยอะมากทำอุปกรณ์ทำชุดเกราะเหล็กได้เลยตอนนี้ เหล็กเยอะกว่าที่คิดเลยเนี่ยก้อนนี้แปด
เออ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดอุ้ยสิบสองก้อนเลยเหรอรอบนี้ คุณเริ่มหลงเลย มันบนเหรออันนี้มันบนโอเค
เลตโตน
อุด
เลตโตน
ไม่ขุดดีกว่ากลัว มันตกลงมา เจอ pickaxe เพชรเก็บง่ายๆแล้วก็เอาน้ำน้ำมาราดแล้วก็ขุดแบบ obsidian ลงแรกครั้งแรกก็เจอเพชรแล้วอ่ะบอกเลยว่ามันเทพ มีเหล็กกี่ก้อนแล้วนะดูก่อนดีกว่า มีเหล็กกี่ก้อนแล้วนะดูก่อนดีกว่านะผู้ชม แล้วก็มาดูกันแล้วจะมีเหล็กสามสิบหกกับอีกสองสามสิบแปดก้อน
ว้าว
ข้างบนตรงนี้ต้องขึ้นไปอันนี้คือทางที่กูต้องมา
ลงไปขุดทางนี้ก่อน
เหมือนมึงใหญ่เนาะ โอ้ เหมือนมึงใหญ่เนาะ อืม มันโคตรใหญ่อะ โอ้โหแร่เยอะเชียว แร่เยอะเชียวนะ กดดิเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขุดตรงนี้ก็ได้ขุดตรงนี้ก็ได้ อยากขุดตรงนี้นะ ขุดตรงนี้ดีกว่าอีก นะกูโดนแหลกเลยแหลกเลยเมื่อกี้ อาไม่ปีสนองนี่ยับโบแร่เยอะเชีย ยาโบ แล้วจะสิ่งที่มันสวยสวยก็คือ blackstone blackstone เนี่ยอยู่ใน Nether แล้วเราก็จะเป็นโหลด mod สร้างบ้านอะว่าต้องสร้างแบบไหน โอเค จากนั้น โอเค ขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆขุดฐาน ด้วย ตอนนี้นะ ขุดฐานละกัน ตอนนี้นะ มันไหวแล้วมันมีเพชรด้วย ใช้พี่เองหินขุดไปก่อนลักอ่ะมันจะมีโตอีกเหรอ เหมืองมันก็ใหญ่เหมือนกันเนี่ย ใหญ่โพดเหมืองนะใหญ่โพดลูกพี่เอ้ย
ยาย ยายก็มี เห็นไหม นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหม
กูไม่เห็น แต่ตอนนี้ตัวละครที่เดียใช้อยู่
เขายาบอกห้ามเปลี่ยน ตาไม่เปลี่ยน
จะได้เป็นตุ๊ด
เดี๋ยว อี พี หน้าอาจจะชวนเพื่อนมาเล่นด้วย
อ่ะจริงอันนี้ไหมครับของจริงเลยเลย
ไม่อีกอันนึงอ่ะ
ตรงนี้มีลาพีอีก ขอลองดูดิ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ มานี่แล้วคุณต้องไปทางนี้อีก ทางนี้สี่บอลแล้วคุณลงใช่ไหม เออใช่แหละ อืม เดี๋ยวพี่อีก
ยาวิชั่นบ้าง ออกไปเปลี่ยน
มาตรงนี้
ออกไป
มานะ
เอายาวิชั่นก่อน
หนึ่งสองสามสี่
ต้องอยากเสีย
มาตรงนี้แล้วขุดอีกวงหนึ่ง ขุดลง เจ็บเพชรหรือเปล่ารอบนี้
มาเจอหรอก
อยู่ไหน การ์ตูน ไอ้วันเจ็ด จำใจมากเลยในตัวเนี้ย ทุกอย่าง พีเอ็ก โอเคพีเอ็กถึงเวลาที่พีเอ็กเหล็กแล้วถึงเวลาดวงดีได้แล้ว กูขู่ไปเลยกันนะ ไม่มีเหรอ อ๋อกูละไอ้ตรงนั้นทำไมเป็นไร มันบั๊กฮะเรายูทูบว่าว่าไอ้นี่มันจะ ก็ขุดลงมาแบบแบบเป็นทางนี้สิแล้วขุดลงมาจะกับ ลงเพชร เสียงน่ะโคตรหลอนเลย ส่วนลาพีชอันนี้ก็ ไม่เจอ ขุดไปเลยแล้วกันเอา ขุดไป ตกลงมาตายจุ๊บ หยอกหยอกหยอก ลงมาตรงนี้ใช่ไหมลงลงลงมาตรงนี้มีลาพีชตรงนี้ อืม ขุด obsidian ก็ได้นะตรงเนี้ย มามาหน่อย วางน้ำดิ <coughs> เว้ยจาม มันโควิดด้วย
อย่าอยู่ดีๆก็เป็นแบบนี้อ่ะ
ก็มึงปรับหัว
ไม่ได้ปรับมั่ว
หน้า
นี่ก็ไม่ได้ปรับมั่ว
เอาเข้าใหม่
เอามากูจัดการให้มึงเอง
ไม่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาเข้าใหม่จบไหม
ไออันนี้มันปรับอยู่แล้วใช่ไหม
เออน้ำสดอยู่แล้ว
อ๋อ อันเนี้ยสองนี่ล่ะ
ดูให้อ่ะอันนี้อันนี้ไหมครับผมมีวิธี เรามีวิธีที่บอกว่ามันขึ้นมาเองแบบนี้ ไม่ใช่ เรามีวิธีระยะ ถ้าเกิดว่า อ๋ออะไรอ๋อ
มันเปลี่ยนภาษา
ถ้าเกิดว่ามันขึ้นแบบนี้นะออกเข้าใหม่
ลียายา
เฮ้ยจะต้องเจอเพชรอ่ะ
ถ้าขุดอยู่ดีๆก็เจอเพชร
เหรอ พี่ได้เพชรเลยพี่พี่เพชรก่อนกันนี่ เหมือนมึงใหญ่เนาะ
เหมือนไม่ใหญ่
ขับไรกลับกลับ
มีเพชรหรือเปล่า
บอก เจอเหล็กด้วยเหล็กเยอะเนาะฮะ
เอาเข้ามาแล้ว
พอแล้วพอแล้วกลับกลับไอ้ก่อน
แล้วค่อยขึ้นไปแล้วมันตกมัน
เราจะไปขุดมา
โอ้ย
ไอ้เร็วไปขุดอามานี่
ออกซิเดียน
เออ
อย่าเจอเพชรครับคุณมันเทพครับ
อู้ อัสลอเตอร์จากนั้นกูอยู่ไหนเอาอยู่นี่ มึงมาเนี่ย มึงมาไหนแล้วมึงหาย ทุกทั่วเลยเหรอ ไม่ไหนแค่ทางเดียว เร็ว เดี๋ยวเราต้องการค้าอีกถังหนึ่งอาเชลโต้น่ารัก น้องอยากขึ้นมาด้วยเหรอไม่เป็นไรมันก็ครับ แล้วก็เหล็กมีแค่นี้แล้วเราก็เอาตัวเผามา
ตั้งชื่อให้มันด้วย
ครับเตาเผาแล้วก็ เผาเหล็ก โอ้นอนน่ารักนอนน่ารักจังเลยไปหดไปหดไปหดเหล็กเหรอ หดแร่ต่อนอนนอนน่ารักจังเลยเจอสล็อตโต้ได้สองตัววันนี้โชคดีแฮะ
ต้องตั้งชื่อให้มันด้วยนะ
เดี๋ยวตั้งชื่อให้ เอาถังเข้ามาในตัวค้าไปแล้วเราก็ต้องตั้งชื่อเพราะแล้วเราเอาเอาเอาสล็อตโต้มามันก็เป็นชื่อ เรียกชื่อว่า
น้องจุย
น้องซุย ชื่อที่ทุกคนเคยเห็น จากการ cast เกมไมค์ครับอันนี้ cast เกมไมค์ครับไปผม Free Fire ก็ cast แต่ตอนนี้นะเล่นไมค์ครับไปก่อนให้มันแบบจบซีรีส์ซะก่อน เอาสล็อตโต้มานี่เลยพี่ไปตักน้ำก่อน
โอ้โห เจอพิษ พี่กล้าบอกว่า หกเม็ด
เหรอ
อายุสามสิบ
โคตรไม่เทพ อย่าสิ
เก็บให้ครบแบบ แต่ว่าทำแบบอุปกรณ์ได้เลย ทำชุดเกราะได้เลยเก็บอย่างเงี้ย พี่จะทำได้ได้ตอน โอ๊ยน้ำมันก็ไหล เฮ้ยเหมืองร้างว่ะ อ่ะอาสล้างขังอาสลอโต้กู เก็บ อ่ะ หมด ไม่ไหวแล้วกินอาหารก่อน ครับ ถ้าไปตักเออเจอนี่ด้วย เหมืองร้าง น้ำจะขึ้นไปไหนเนี่ย รอบหน่อย
พี่ไอ้ พี่ไอ้ได้แล้ว
มันจะข้างกล้องดูนี้ โอ้ ไม่ แม่กูไปทางน้ำละ ท่านแน่อาจารย์โต้ของกู ซ้ายขวาดิ น้ำมันก็โอ้ย เอาละสองตัวเลยเหรอก็น่าจะ เกลียดน้ำนี่มากเลยเนี่ย ไปขึ้นเออขุดเหล็กขุดเหล็กก็ขุดเหล็ก ขุดเหล็กก็เหล็กมันเยอะครับ คุณพี่ไอพิษผิดขุดทำไมเนี่ย มันไปเอาเหล็กมาเอ้า อ๋ออยู่นี่ อืม ที่บอกน้องน้องเจอแบบ อืมเพชรก่อนแล้วอ่ะ อืม เป็นไง ไม่เท่ใช่ไหม
ยังไม่ตักน้ำเลย
จากนั้นเราขึ้นมาตรงนี้ทางวนไม่ต้องขึ้น ตรงนี้ทางไม่ใช่ขึ้นทางขึ้น ตรงนี้ต่างหากทางขึ้น นี่พี่ทำสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้ กูหลงทางมากเดี๋ยวนี้ บล็อกฮะ จากนั้นเนี่ย ทางนี้นี่ ชิ้นโบแดง นี่กูว่าแล้วขึ้นทางนี้แน่นอนนั่นไงทางตรงครับเข้ามาไงวะ ลาวา ลาวาไฟ นี่คือการเก็บของแบบไม่ ของแบบนี้เลย ถ้าขึ้นอยู่ตรงนี้โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวลืมอะไรบางอย่างที่เออแค่ลงมาที่หลังค่อยขุดออฟพีเดียน ลงมารอบหน้าค่อยขุดละกันนี่คือมันสลักของเราเลย มือเดียง
ครับ ถังน้ำอยู่ไหนอ่ะโอเคมีสองถัง
Yes เดียเราเช้าพอดีเลย แล้วเราก็ไปคืนนึงเหรอเนี่ย พอดีกำลังตก มาแล้วทุกคนเรากำลังไปเรากำลังเข้าบ้านเดิมของเรา
ถ้าถามเอ็ดอย่างนอ เป็นบ้านเฮานี่บ่
ทุกคน
จักแล้วไปไปเอาละมาจากตรงนี้เขาก็พออยู่พุ่นเลยเนาะ ตาขึ้นมานี่เนี้ย ตั้งตอนที่นะ จะพาไปดูอะไร
ไปเลย คืออะไร
หมึกยักษ์
ไปด้วย
เอาเอาลงมานะ
แล้วขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ถ้าเกิดว่าจะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ้านเด้อยังโมจักบ่
ปิดตรงไหนวะ
คนพม่า ความที่มาเลย